สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วกับพี่กล้วยหอมนะคะ วันนี้พี่กล้วยหอมจะนำความรู้เกี่ยวกับการตัดต่อพันธุกรรมของกล้วย มาเล่าให้น้องๆได้เรียนรู้กัน โดยมีเนื้อหาทั้งหมด สาม ตอน ซึ่งในตอนนี้นั้นพี่กล้วยหอมจะมาพูดถึงความเป็นมาและคุณประโยชน์ของกล้วยกันค่ะ งั้นเราไปดูกันดีกว่าว่ากล้วยที่ทุกคนรู้จักนั้นมีความเป็นมาและประโยชน์ยังไงบ้าง ไปชมกันเลย อะไรเอ่ย ต้นเท่าขาใบวาเดียว ใครทายถูกบ้างคะ บอกใบ้ให้ก็ได้ เป็นพืชชนิดหนึ่ง มีต้นแท้ๆอยู่ใต้ดิน เขาเรียกว่าเหง้า ส่วนต้นเท่าขาที่เห็นนั้นเป็นต้นเทียม ผู้ใหญ่มักตัดเป็นท่อนๆ ทำทุ่นให้เด็กเกาะลอยน้ำ ใบใหญ่ยาวเป็นวา เด็กๆชอบเอาก้านมาทำเป็นม้าขี่ เป็นปืนยิงเสียงดัง เล่นกันสนุกมาก ผลก็อร่อย หวาน หอม เอามาทำบวชชีก็ชอบ ฉาบก็กรอบดี หลายคนทายถูกแล้วล่ะสิ เก่งมาก ถูกต้องเลยค่ะ ต้องเป็นกล้วยแน่นอน กล้วยเป็นผลไม้เมืองร้อน มีรากสีน้ำตาล ยาวประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร มีเหง้าอยู่ใต้ดิน สีน้ำตาลอ่อน มีหน่องอกพ้นดิน ลำต้นตั้งตรง ทรงกลมอวบน้ำ สูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร ผิวสีเขียวปนน้ำตาล ใบเป็นใบเดี่ยวขนาดใหญ่ แบนและยาว เรียกว่าใบตอง แผ่นใบเรียบเป็นมัน มีเส้นกั้นกลางใบชัดเจน สีเขียวแก่ ดอกออกเป็นช่อที่ปลายยอด เรียกว่าหัวปลี ส่วนผลออกเป็นเครือ มีหลายหวีเรียงกันรูปร่าง ขนาด สีสัน และรสชาติ จะแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์ บางพันธุ์มีเมล็ด บางพันธุ์ก็ไม่มีเมล็ด กล้วยเป็นไม้ผลที่คนไทยรู้จักกันมานาน เนื่องจากกล้วยมีถิ่นกำเนิดในเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากการศึกษาพบว่ากล้วยมีวิวัฒนาการถึง ห้าสิบ ล้านปีมาแล้ว ดังนั้นจึงเป็นไม้ผลที่มนุษย์รู้จักบริโภคเป็นอาหารอย่างแพร่หลาย เชื่อกันว่ากล้วยเป็นผลไม้ชนิดแรกที่มีการปลูกเลี้ยงไว้ตามบ้าน และได้แพร่พันธุ์จากเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปยังดินแดนอื่นๆในระยะเวลาต่อมา ซึ่งในประเทศอินเดียได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ปลูกกล้วยมากที่สุดในโลก สำหรับกล้วยในประเทศไทยน่าจะมีมาก่อนสมัยอาณาจักรศรีวิชัย หรือพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อย โดยประมาณ โดยปลูกกล้วยหลายชนิดทั้งที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองและนำเข้าจากประเทศใกล้เคียง ปัจจุบันพันธุ์กล้วยที่สำคัญของไทยได้แก่กล้วยน้ำว้าปลูกกันมากที่สุดในจังหวัดเลย หนองคาย และระนอง รองลงมาได้แก่กล้วยไข่ ซึ่งปลูกกันมากที่สุดในจังหวัดกำแพงเพชร ตาก และนครสวรรค์ เราสามารถใช้ประโยชน์จากส่วนต่างๆของกล้วยได้เกือบทั้งหมดตั้งแต่ต้น ใบ ดอก หน่อ และผลจนถึงราก ซึ่งนำมาเป็นอาหาร เครื่องมือ เครื่องใช้ เส้นใยสิ่งทอ สมุนไพร โดยเฉพาะประโยชน์ทางด้านคุณค่าทางอาหารและสรรพคุณทางยา นอกจากนั้น กล้วยยังสามารถพัฒนาเป็นพืชเศรษฐกิจเพื่อสร้างรายได้ได้ด้วย สายพันธุ์กล้วยทั่วโลกมีมากมาย แต่ในเฉพาะประเทศไทยมีมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด สายพันธุ์ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งพันธุกรรมที่มีความสำคัญมาก ดังนั้นการอนุรักษ์และรวบรวมพันธุ์กล้วยจึงมีความจำเป็น โดยจะก่อเกิดประโยชน์ในแง่การศึกษาการเรียนรู้ และเป็นพื้นฐานเชื่อมต่อสู่การพัฒนาด้านอื่นๆต่อไป กล้วยเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารครบถ้วนทั้งคาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ แคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส และเหล็ก วิตามินก็มีครบ ทั้งวิตามิน A B E C และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความแก่ ป้องกันมะเร็ง คลายเครียด กล้วยเป็นผลไม้ที่มีโปรตีน จึงเป็นอาหารสุขภาพสำหรับเด็กและคนทุกเพศทุกวัย เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ความเป็นมาและประโยชน์ของกล้วยในประเทศไทย พี่กล้วยหอมหวังว่าคงให้ความรู้กับน้องๆได้พอสมควรเลยนะคะ และในตอนนี้พี่กล้วยหอมขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ